กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Roblox map Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้ว DwanSwan Gaming ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนลงดันผลพระคนเดียวนั่นเองทุกคนนั่นเลยก็เป็นเจ้าผลพระทุกคนนะ ผมก็จะทำการสอนนะ ก็หลายคนอาจจะทำตื่นหมดแล้วนะ ผมก็จะมาสอนสำหรับคนที่ยังทำพระยังไม่ตื่นทุกคนนะ โอเคก็เซตนะครับผมก็จัดดำเนินทุกคนนะ ก็จะมีเจ้าหมัด Dragon Talon ทุกคนนะเนี่ยอันนี้อาจจะหายากเลยนะ ก็พยายามหามาทุกคนนะ แล้วก็จะเป็นเจ้านี่เลย เป็นดาบยามะทุกคนนะ เอาไว้พุ่งหน้านี้สอง skill ทุกคนนะพุ่งขึ้นฟ้าเนาะ หรือเขาจะเอาดาบอื่นมาก็ได้คนที่มันแบบมี skill พุ่งเนาะอย่างเช่น ดาบที่แบบว่าพุ่งไกลๆหน่อยทุกคนอย่างเช่นหอกคาตาคุริทุกคนนะ แล้วก็นี่กระบองของสโมเกอร์ทุกคนนะนี่นะ หาดาบอะไรทุกคนสามารถพุ่งได้นะเอามานั้นนะผมไม่นับเป็นยามะดีกว่าทุกคนนะดาบนี้นะแนะนำเลยทุกคนนะ แล้วก็จะเป็นเจ้าปืนพิษทุกคนนะ เราเล่นเป็นสายปืนทุกคนนะนี่ปืนพิษนะ วันนี้ทุกคนนะปืนนี้ก็อย่าลืมตีบวกมาด้วยทุกคนนะปืนนี้นะบอกเลยว่าแรงมากทุกคนนะถ้าตีบวกมานะนะว่าตีบวกมาทุกคนนะตีบวกง่ายไหมนะปืนนี้ อันนี้คือ drop จากโรงงานทุกคนนะโรงงานโลก2เลยทุกคนนะโรงงานก็จะเกิดทุก1ชั่วโมงนะ ก็อย่าลืมหาด้วยทุกคนนะปืนนี้นะแล้วก็จะเป็นเจ้าของแต่งเลยทุกคนนะก็ผมแนะนำเป็นหมวกทุกคนนะหมวกของอุซบนะอันนี้คือจะบวก damage ปืนพิษนะ หมวกอุซบทุกคนนะหรือเขาจะเอาหมวกนี้ก็ได้ทุกคนนะหมวกนักบินเนี่ยวิ่งเร็วๆหน่อยทุกคนนะแต่ว่าผมแนะนำเป็นหมวกอุซบนะประมาณนี้ทุกคนนะแล้วก็ค่าพลังนะครับผมอัพตามนี้เลยทุกคนพลังโจมตีระยะประชิดก็ 2,410 แล้วก็พลังป้องกัน 2,450 แล้วก็พลังปืน 2,450 เนี่ยทุกคนนะมานี้นะก็เลเวลตันทุกคนนะ วันนี้โอเคแล้วก็เผ่านะครับผมนะผมก็แนะนำเป็นเผ่า shark ไม่ก็เผ่า sky ทุกคนนะอันนี้คือเผ่า sky นะเผ่า shark คือเผ่าปลาทุกคนนะมานั้นนะ แล้วก็เผ่ามิงก็ได้ทุกคนนะเอาเผ่ามิงมาก็ได้นะหรือเผ่ามิงก็วิ่งเร็วๆหน่อยนะหรือก็แนะนำเป็นเผ่าสกายเบียกับเผ่า shark มากกว่าทุกคนนะว่าเผ่า shark เนี่ยตอนเรากด skill เนี่ยเราจะอึดขึ้นนะส่วนเผ่าสกายเบียก็สามารถเพิ่มเลือดให้เราทุกคนตอนเรากด skill เนาะนี่นะก็จะเพิ่มเลือดให้เรานะตอนเราเลือดลดทุกคนนะเพราะว่าดันพาเนี่ยก็จะยากมากทุกคนในการลงคนเดียวเนาะ ยิ่งเลเวลตันอีกคือแบบว่ายากมากทุกคนนะถ้าเลเวลตันนะโอเคมาทำการลงดันเลือกกันทุกคนนะโอเคก็ผมก็ลงดันเป็นโลก2ทุกคนนะแล้วก็เซิร์ฟนะครับผมนะก็ไม่ ping มากทุกคนหาเซิร์ฟที่มันแบบไม่ ping มากนะ ping ประมาณ100 120เนี่ยกำลังดีทุกคนนะหาเซิร์ฟที่แบบ ping ไม่เยอะเนาะพวกอาจจะเล่นยากทุกคนนะเซิร์ฟที่ ping เยอะประมาณนั้นโอเคทำการขึ้นไปแล้วกันทุกคนนะแลกดันแล้วโอเคผมมาแลกดันไปแล้วนะโอเคมาทำการกดเลยแล้วกันทุกคนนะไปเลยฮะผมดันพระคนเดียวนะโอเคผมมา warp มาทุกคนนะก็แปลงร่างเป็นพระทุกคนแล้วก็ใช้หมัด Dragon Talon ทุกคนนะต่อยปกติเลยทุกคนนะเหมือนดันปกติเลยนะทำการต่อยปกติเลยทุกคนนะจนถึง เกาะที่สุดท้ายเลยทุกคนนะมานั้นนะ ประมาณนี้ทุกคนนะต่อยปกติฮะ แล้วก็ใช้ปืนพิษคู่ด้วยได้ทุกคนนะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ทุกคนนะผมว่าชิลมากทุกคนนะพาเล็กนะใครจะทำ skill ก็แนะนำปรับให้มันเป็นผ้าเล็กก่อนทุกคนนะผ้าเล็กดีที่สุดนะเพราะมันแบบมันเคลื่อนที่เร็วนะมานั้นนะแต่อาจจะอึดน้อยกว่าผ้าใหญ่นะ มานั้นนี่ทำการทุบไปแบบนี้เลยทุกคนนะต่อยไปเลยนะเหมือนดันปกติเลยนะโอเคคือนี่ไง เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บผมว่าเร็วอยู่ทุกคนนะ เรียบร้อยฮะก่อนหนึ่งผ่านละก็สองก็ต่อยปกติเลยทุกคนนะ จะถึงเกาะ4เกาะ5นะเกาะ4อาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็เกาะ5นี่ยากมากเลยนะแล้วก็จะมาสอนทีนึงว่าเกาะ4เกาะ5นี่เล่นยังไงนะโอเคมาต่อยปกติทุกคนนะเกาะ2นะตอนนี้โอเค เหลืออะไร11นาที30วินะโอเคคือต้องรีบทำเวลาด้วยทุกคนนะไม่งั้นจะหมดเวลาก่อนนะเราไม่ได้พลาดตื่น <laughs> โอเคต่อไป นี่นี่อึ๊บ คือนี่ก็ผมจะไม่เปิดเลยนะเผาสีเดี๋ยวมันจะแบบว่า <laughs> มันจะโกงกันไปทุกคนนะในการลงดันเนาะโอเคคลิปนี้เรามาสอนนะอึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่นี่แล้วก็ นี่ปึ๊บปึ๊บ จุ๊บอ๋อก็เปิดพิษปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยเป็นไงทุกคนนะเร็วอยู่นะภาพปกติก็เร็วอยู่นะโอเคแปลงร่างโอเคผมไม่แปลงนะโอเคมาเกาะที่3ฮะมาก่อนนี้ก็จะมีตัวที่ใช้ผลพระทุกคนนะก็ใช้ปืนพิษในการยิงได้ทุกคนนะพวกพระมันตัวใหญ่เนาะยิงโดนแล้วทุกคนนะเล็งดีๆนะเล็งเข้ายากง่ายไม่ง่าย <laughs> เล็งก็ยังง่ายทุกคนเพราะพระมันตัวใหญ่เนาะ เกาะที่3ฮะเร็วอยู่นะก็ปกติแหละ <laughs> คือ นี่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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปืนพิษปุ๊บ ปุ๊บบอกเลยว่าแรงมากทุกคนนะปืนพิษ2 skill นะโคตรแรงเลยนะ <laughs> แรงมากโอเคทุกคนนะตัวใช้ผลพามาแล้วทุกคนนะก็ต่อยไปทุกคนนะถ้ามันใช้ skill ก็พยายามถอยหลังออกทุกคนมินะ เข้าไปใกล้มันแล้วก็พอมันการใช้ skill ก็ถอยหลังออกทุกคนนะนี่คือเทคนิคนะในการหลบ skill ผลพาเนาะนี่ทุกคนอันนี้คือผมโดนนะโอเคคือสามารถใช้ปืนพิษได้ทุกคนนะในการยิงนะบอกว่ายิงโดนเต็มๆแน่นอนทุกคนนะว่าผลพามันแบบมันตัวใหญ่ <laughs> พระโปเกมอนพวกนี้นะ โอ้โดนโดนโดนนี่ก็ใช้สกายเปียร์ในการฮิวได้ทุกคนนะแล้วก็ปุ๊บปุ๊บนี่ปืนพิษทุกคนเป็นไงแล้วก็ต่อยปกติเลยทุกคนประมาณนี้นะปึ๊บนี่เหลือก็ตัวเดียวทุกคนนะปุ๊บเรียบร้อยฮะเกาะที่4ฮะโอเคเกาะนี้ก็ยากอยู่ทุกคนนะแต่ก็ไม่ยากมากเท่าเกาะ5นะเพราะเกาะ5ก็จะยากมาก <laughs> เกาะนี้ก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนนะหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าโอเคก็ต่อยมอนที่ใช้หมัดอิเล็กโตปกติเลยทุกคนนะส่วนตัวใช้ผลพาก็ต่อยก็ได้ทุกคนนะคือตอนใช้ก็ถอยหลังออกนี่เป็นไงทุกคนนะตอนใช้ skill ก็ถอยหลังออกนะวันนั้นทุกคนนะคือ นี่ไปเลยถอยหลังออกกึบนี่คือผมโซออกนะผมโซออกโอเคโอเคกึบ นี่ใช้ปืนพิษคู่ด้วยนะนี่เป็นไงทุกคนนะตายแล้วผมว่าแรงมากโอเคปึ๊บ เมื่อมันใช้ skill เสร็จก็รีบไปต่อยไปเลยทุกคนนะโอเคก็ wave ที่2มาแล้วทุกคนนะ wave ที่มีตัวใช้ผลพาแล้วก็อื่นนะโอเคมานี่ก็ฮิวได้ทุกคนนะเผาสกายเปียนะกดเผานะ บอกว่าต้องใช้คุ้มทุกคนนะถ้าเลือดลดก็ใช้เลยนะเผาสกายเปียนะโอเคคือนี่แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ ต่อยต่อยต่อยฮะแล้วก็ ตัวอย่าเข้าใกล้มันทุกคนนะนี่คือผมเข้าใกล้นะก็อย่าพยายามเข้าใกล้พาร์ททุกคนแม่เลือดเราแบบลงมันเยอะมากแล้วเพราะมันค่อยจะแรงนะก็ skill มันเนาะ ไงทุกคนนะแค่นี้แล้วก็เหลืออีก2ตัวนะตรงนี้ปึ๊บนี่เรียบร้อยเป็นไงทุกคนก็ใครมีเผ่าวิสีก็แปลงร่างเลยทุกคนนะถึงเกาะที่5นะแปลงร่างเลยทุกคนนะอันนี้คือผมไม่แปลงร่างให้ดูนะเผื่อคนที่ยังไม่ทำเผ่าวิสีแล้วมาดูคลิปนี้นะ โอเคมาเกาะสุดท้ายทุกคนนะโอเคทำการมาตรงนี้ฮะแล้วก็พยายามไปสิเข้าไปตีพาร์ททุกคนหนึ่งตัวฮะแล้วก็ออกมา อันนี้คือไม่รู้ทำไมนะแล้วก็ตีไปทุกคนนะแล้วก็เราใช้ skill ก่อนนะอ้าวไม่ใช่เหรอ โอเคใช้แล้วคนแล้วก็ตบนี่ต่อยมาเลยทุกคนนะโอเคคือ ก็พยายามเข้าใกล้ทุกคนนะอย่าพยายามเข้าใกล้มันเรียบร้อยตายหนึ่งตัวแล้วก็พุ่งขึ้นบนฟ้าทุกคนใช้ยามานะพุ่งบนฟ้าทุกคนนะมานี่นะแล้วก็รวบทุกคนนะแล้วก็ยิงไปได้ทุกคนนะปืนพิษนะนี่นะกดยิงไปเลยทุกคนนะมันก็จะแรงนะเพราะติดพิษด้วยนะคือแล้วก็ระวังตัวใช้ผลพาใหญ่ด้วยทุกคนนะบอสนะกึบ นี่มานี่ทุกคนแล้วเล่นโบอากาศนี่เลยทุกคนนะมาถึงก่อนนี้นะ โอเคคือ จึ๊บ นี่ไงใครมีเผ่าวิสีก็อาจจะสบายหน่อยทุกคนนะแต่คนที่ไม่มีก็ทำยี่เลยทุกคนนะคือขึ้นไป นี่คือผมจะไม่แปลงร่างนะโอเคคือนี่โอ้โหเผลอลงเผลอลงโอ้ที่ผ่านแล้วก็เผลอลงโอเคเผลอลงก็ใช้ยามาขึ้นมาทุกคนนะมานั้นนะเพื่อเรามาอยู่ล่างนะทุกคนนะเราจะไม่โดน damage นะนี่ก็พยายามตอดพระใหญ่ไปเรื่อยทุกคนในการยิงปืนใส่นะปืนพิษใส่พระใหญ่เนาะเห็นไหมทุกคนนะดู damage ดิมันแบบติดพิษทุกคน 4,000 เป็นไงทุกคนเฮ้ยแรงจัดเลยนะคือปึ๊บ นี่ไงแล้วก็ยิงไปเรื่อยทุกคนนะยิงไปเรื่อยฮะพอปืน cooldown เสร็จก็ยิงไปยิงไปเรื่อยทุกคนนะยิบนี่มานี้ทุกคนนะก็พยายามยิงให้โดนหน่อยทุกคนก็น่าจะโดนแหละทุกคนเพราะว่าภาพมันก็จะตัวใหญ่เนาะโดนแล้วล่ะ <laughs> มันตัวใหญ่มากเลยทุกคนนะนี่ โอเคคือยิงไปยิงไปคือ อันนี้คือผมยิงอยู่ทุกคนนะผมยิงอยู่นะกดยิงอยู่เห็นไหมคือเห็นไหมไม่คือว่า reload ทุกคนเพราะว่ายิงเสร็จแล้วแล้วก็ reload เสร็จก็ยิงต่อฮะปุ๊บนี่ปุ๊บนี่ไงปุ๊บ แล้วก็ใช้ skill C ทุกคนนะหมัด Dragon Talon นะโอ้โหโดนแล้วก็ฮิวทุกคนนะด้วยเผาสกายเบียร์นะปึ๊บนี่ไงก็พยายาม dash ไป dash มาให้คนบนอากาศเนาะให้แบบบอสมันเล็ง skill ไม่โดนเราเนาะถ้าเราอยู่นิ่งมันเล็งโดนทุกคนอาจจะแรงนะ skill มันไม่แรงมากเลยอาจจะตายได้ทุกคนนะคือนี่ก็ทำให้เลยทุกคนขึ้นไปเป็นไงทุกคน <laughs> แค่นี้ทุกคนนะผมว่าชิลมากเลยทุกคนโอ้แล้วก็ระวังมันใช้ ulti ด้วยทุกคนนะ skill นะแล้วก็พยายามออกห่างทุกคนนะคือ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ยิงไปเลยฮะแล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็ยิงต่อยิงต่อโอ้โห ก็ยิงนี่ <laughs> ยิงต้มใช้ skill ทุกคนนะ ก็ทำได้เลยถ้าทำนะก็ทำได้เลย นี่โอ้โหใช้ละใช้ละใช้อีกแล้วโดนด้วยโอเคเรามีเผาทุกคนนะเผาเรามานะสกายเปียคือปุ๊บ นี่ไงโอ้โห damage ดูทุกคนนะคือนี่ไงยิงไป <laughs> ยิงไปคือต่อไปเลยทุกคนนะคือ โดนโดนแล้วก็ยามาพุ่งฮะแล้วก็ยิงนี่ <laughs> เป็นไงทุกคนนะดู damage นะคือโอเคคือ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ นี่ขึ้นไปแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ วิธีอาจจะลำบากหน่อยทุกคนนะวิธีนะอาจจะลำบากหน่อยทุกคนนะแต่ก็ชนะชัวร์ทุกคนนะถ้าเล่นอย่างนี้นะคือชนะแน่นอนทุกคนนะได้ skill ผลพระมาใช้แน่นอนทุกคนนะพระตื่นนะปึ๊บปุ๊บ นี่ไง ยิงกับอากาศปุ๊บปุ๊บเป็นไงเฮ้ยยิงกับอากาศทุกคนนะโคตรตึงอ่ะนี่เป็นไงปุ๊บปุ๊บ นี่ไงโอ้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหนี่โดนทุกคนนะไม่เป็นไรทุกคนนะพวกเผาเรามาแล้วไงล่ะปึ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่แล้วก็ยิงไปเรียบร้อยทุกคนนะเป็นไงผ่านนะทุกคนนะเหลือเวลาอีก3นาที7วิฮะเป็นไง เฮ้ยเป็นไงทุกคนผ่านแล้วนะอันนี้คือลงคนเดียวเลยทุกคนนะบอกเลยว่าชิลมากด้วยปืนพิษทุกคนนะพระเอกนะประมาณนี้ทุกคนนะก็สามารถที่จะใช้ skill ปลุกพลังได้เลยทุกคนนะเป็นไงชิวๆเลยนะอันนี้คือผมปลุกหมดแล้วนะพลังผลพระตื่น โอเคประกลับเลยละกันทุกคนเป็นไงทุกคนนะผ่านแล้วฮะประมาณนี้ก็ลืมทำตามด้วยทุกคนนะประมาณนี้โอเคผมก็เป็นไงบ้างนะก็ผมสับการสอนลงดันผลพระตื่นคนเดียวนี่ทุกคนนะก็ชิลเลยทุกคนนะด้วยปืนพิษนะดีมากเลยทุกคนนะปืนนี้นะ drop จากโรงงานทุกคนนะแล้วก็ใครอยากทำคนเดียวก็ ดูคลิปนี้ได้แล้วก็ทำตามได้เลยทุกคนนะบอกเลยว่าชิลมากฮะโอเคผมคิดพอละกันนะครับผมนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย บายครับ